สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel จะมาสอนวิธีการตั้งค่า browser Google Chrome ให้เป็น browser หลักนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงอาจจะเคยเจอปัญหานะครับ เวลาเข้าเว็บไซต์ หรือเพื่อนๆของท่านส่งลิงก์มาทาง ไลน์ หรือว่าทาง Messenger Facebook อะไรต่างๆนะครับ เวลากดเข้าไปแล้วนะครับ มักจะเข้า browser ของเครื่องนะครับ แทนที่จะเข้า browser ของ Google Chrome นะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ถนัดใช้ browser ของเครื่องนะครับ ตัวผมเองก็ไม่ถนัดใช้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยน browser Google Chrome ให้เป็น browser หลักนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เวลาเพื่อนๆส่งลิงก์ทาง ไลน์ หรือว่า Messenger Facebook อะไรต่างๆนะครับ ก็จะเข้า browser ของ Google Chrome เลยนะครับ ไม่ต้องเข้า browser ของเครื่องนะครับ โทรศัพท์ที่ผมจะเอามาสาธิตนี้นะครับ เป็นโทรศัพท์ยี่ห้อ vivo v ยี่สิบ pro ห้า จี นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ มาลงมือเปลี่ยน browser Google Chrome ให้เป็น browser หลักกันได้เลยนะครับ หนึ่ง นะครับ ให้ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วกดคำว่าตั้งค่านะครับ สอง ให้ท่านมองหาคำว่าแอปและการแจ้งเตือนนะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ สาม กดคำว่าแอปเริ่มต้นนะครับ สี่ เลือกแอป browser Google Chrome นะครับ ห้า กดเลือก Google Chrome ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่า browser Google Chrome นะครับ ให้เป็น browser หลักนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android นะครับ แต่ถ้าหากท่านใดนะครับ อยากจะเปลี่ยน browser ของเครื่องนะครับ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ เพียงท่านทำตามขั้นตอนที่ หนึ่ง ถึงขั้นตอนที่ ห้า นะครับ แล้วทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆสมาชิก ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ